คนแรกค่ะยกให้ความน่ารักของนางเอกแบ๊วน้องยาย่าอุรัสยาค่ะ งานละครก็มีให้ดูกันตลอดเลยนะคะ ยิ่งงานโฆษณานี้ไม่ต้องพูดถึงถี่ยิบเลย แถมเวลาว่างๆ ยาย่าเขาก็จะไปทำบุญหรือไปงานต่างๆกับณเดชน์ก็ยิ่งทำให้หลายคน search Google เช็คความสัมพันธ์ของทั้งคู่ รวมทั้งเรื่องกิ๊กกักกับนักร้องหนุ่มไมค์พิรัตน์ด้วย ก่อนที่ทั้งคู่จะออกมาบอกว่าไม่มีอะไรในกอไผ่จริงๆ อันดับสองจะเรียกว่าเซอร์ไพรส์ก็ได้เลย เพราะว่าสาวนารานางเอกใหม่ที่ประกบคู่กับแจ็คแฟนฉันในหนังฤดูที่ฉันเหงาค่ะ เหตุผลง่ายๆที่คนคลิกเข้าไปดูข้อมูลเกี่ยวกับน้องเขาก็เพราะว่าเป็นดาราใหม่ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักนั่นเองค่ะ ส่วนคนที่สามสิคะรู้จักแล้วและก็อยากรู้จักมากขึ้นไปอีกสายป่านอภิญญา เพราะว่าเธอคนนี้มีอะไรในตัวมากมายเล่นได้ทั้งดราม่าสุดโต่งหรือ comedy สุดติ่งรวมทั้งร้ายสุดขั้วเธอทำให้เราเชื่อได้จริงๆค่ะ อันดับสี่สิริต้าเจนเซ่นก็เป็นข่าวขึ้นมาอีกครั้งเพราะว่าหลายคนอยากเห็นภาพหลุดจูจุ๊บกับแฟนหนุ่มขันเงินไทเทเนียมกลางสนามบินค่ะ ขยับมาที่อันดับห้าเป็นชื่อตัวละครค่ะ วิไลรัมพา คู่หมายสุดร้ายกาจของชายรณพีในซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพ คล้ายๆกับอันดับหกมดน้องเมียค่ะ จริงๆก็คือมดณปภัสโปรมดอะค่ะ ปากต่อปากบอกว่าแรงเวอร์จากละครน้องเมีย เวลาคนเข้า Google ก็เลย search คำว่ามดน้องเมียซะเลยมาริสาแอนนิต้ากับข่าวไปลงณหน้าทองถึงอยุธยาเลยทำให้หลายคนสงสัยว่าสวยขนาดนี้ต้องไปลงอีกเหรอ อยู่อันดับเจ็ดค่ะ ส่วนมากกี้ราศีอยู่อันดับแปดเพราะความน่ารักกุ๊กกิ๊กของละครที่ประกบคู่กับชาคริตแย้มนาม และนางเอกช่องเดียวกันน้องแต้วณฐพรก็ได้รับความสนใจในฐานะที่ว่าวอีสานได้ซัดมาก จนหลายคนเนี่ยต้องคลิกไปเช็คประวัติดูว่าเธอเนี่ยเป็นชาวที่ราบสูงหรือเปล่า ส่วนอันดับสิบยกให้ความน่ารักของนักแสดงไทยบนเวทีระดับโลกยาย่าหญิงที่ใส่ชุดไทยและไหว้บนพรมแดงเทศกาลหนังเมืองคานส์ อันนี้แป๋วไม่ได้จัดอันดับเองนะคะ ทาง Google เขามีสถิติเอาไว้อะค่ะ เดี๋ยววันหลังแป๋วจะพามาดูอีกค่ะว่าเขามีสถิติอะไรน่าสนใจอีก